สวัสดีครับ ผมเลยนะครับ วันนี้ผมมาเจอขนมปังปิ้งอร่อยมากๆเลยครับ
ไหน
ครับ
นี่นะคะโอ้วันนี้มาเจอของอร่อยใดๆนะคะ ขนมปังปิ้ง ก็จะขายดีตามตลาดนัดและก็หน้าโรงเรียนนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้นะ ไม่เท่าไหร่คะชิ้นละ
5 บาทจ้า
5 บาทนะคะ นี่ ไม้ใหญ่เด้อพี่น้อง5 บาท ใดๆมีตังค์เปล่า5 บาท
มีครับ
อ่ะนี่ให้เลยใช่ไหม อ่ะลองชิม เป็นไง
อร่อยครับ
ชอบป่ะ
ชอบครับ
นี่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะพี่เป้อยู่ที่ตลาดนัดนาแกด้วยค่ะ ขายทุกวัน ทุกวันพฤหัสบดีเนาะ มาขายประจำอยู่บ่คันอยู่นี่
ประจำทุกวันเลยค่ะ
นี่นะคะ ไม้ละ5 บาทได้พี่น้อง เป็นอะไรที่ขายดีหน้าโรงเรียนแล้วก็หน้าหนาวนะคะ ไม้ละ5 บาท ขนมปังทาเนย ขนมปังปิ้งนะ นี่นะคะ วันนี้ได้เอากี่ไม้เอ่ย
สี่ครับ
เอา4 ไม้เนาะแล้วก็ที่กินไปแล้วอีกไม้หนึ่งเป็น5 ไม้
25 บาท
ใช่ค่ะ เป็นเท่าไหร่นะ
25 บาทครับ
ตังมีไหม อร่อยไหม confirm ไหม ขอบคุณมากนะคะ เจอกันได้ที่ตลาดนัดนาแกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ